สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Farm Love with Animals กันนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราก็จะมาทำคลิป สิบ นกแก้วแนะนำน่าเลี้ยงนะครับ ซึ่งนกแก้วแต่ละชนิดมันก็จะมีความน่ารักแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าใครอยากไปดูละไปชมกันเลยครับ
โอเคครับ นกสายพันธุ์แรกที่เราจะแนะนำนะครับ นั่นก็คือนก green cheek นะฮะ ตอนนี้ของผมชื่อฟูจิ เป็นนก green cheek นะฮะ มันมีนิสัยขี้อ้อนเชื่องน่ารักนะฮะ มันชอบขี้เล่นฮะ ขี้เล่นชอบกวนเรา
ก็น่ารักนะ
อย่างมันนะคะอยู่ที่ระดับพอใช้ได้ แต่ก็แอบดังอยู่ฮะ อยู่ร่วมกับนกตัวอื่นมันเสียงมันก็จะดังมากฮะ <laughs> นก green cheek มีหลายสีฮะ ทั้งสี green สี blue ผมก็จะเขียนเอาไว้ให้นะฮะ ตัวนี้เป็นสี blue normal นะคะ ชื่อเจ้าฟูจินะฮะ จะเลือกสี ถ้าจะเลือกสีไหนก็แล้วแต่ความชอบของทุกคนเลยครับ ราคาของพันธุ์นี้นะครับก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทขึ้นนะคะ ถ้าเป็นสีพวก blue พวก green อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นสีพิเศษมันก็จะราคาเป็นหมื่นเลยฮะ
ต่อมาก็คือนกหงส์หยกนะฮะ นกหงส์หยกก็เชื่องนะฮะ แต่บางตัวก็อาจจะไม่ค่อยเชื่องก็ไม่เป็นไรนะฮะ ถ้าเราฝึกดีๆเนี่ย นกหงส์หยกก็อาจจะเชื่องได้ฮะ ฝึกตั้งแต่ลูกป้อน แต่นี่ผมซื้อมาตอนโตแต่มันเชื่องมาก <laughs> ตัวนี้นะครับ ถ้าอยู่ตัวเดียวเสียงจะไม่ดัง แต่บางทีก็ขี้โวยวายนี่ตัวนี้ แต่ว่าถ้าอยู่หลายตัวแบบตัวเนี้ย ก็เสียงก็พอใช้ได้ฮะ ก็แบบพอใช้ได้นี่หมายถึงดังอยู่นะ <laughs> แต่ว่าถ้าสมมติตอนมันกินข้าวหรืออาบน้ำเสียงจะมันจะไม่ค่อยดังฮะเนี่ยมันอาบน้ำอยู่ขนอ้วนมากเลยฮะ น่ารักมากเลยฮะตัวนี้ ส่วนมันกินอาหารนะคะ คือมันกินอาหารแบบ คือกินเยอะฮะ ถ้ามันอยู่หลายตัวคือมันจะกินเยอะ แต่ว่าถ้ามันอยู่นิดเดียวมันกินไม่ค่อยเยอะหรอกฮะ กินกันนิดนึง เพราะว่าตัวมันเล็กฮะ ส่วนนิสัยของมันนะครับ ก็จะค่อนข้างขี้กลัวนิดนึงนะฮะ บางตัวก็แบบขี้กลัว บางตัวก็แบบดุนิดนึงฮะ ก็มันก็จะแบบมีบางตัวก็น่ารัก บางตัวก็โหดกับเรานิดนึงฮะ หรือถ้ามันกัดก็มันจะกัดไม่ค่อยแรงฮะนกหงส์หยก คือเพราะปากมันเล็กไงฮะ ไม่เหมือนพวก green cheek sun conure macaw ที่ปากมันจะใหญ่ แล้วพอเวลากัดเล่นทีไรนะ เลือดเกือบออก พวกนี้ชอบอาบน้ำนะครับ แต่บางตัวก็แบบกลัวน้ำ อย่างเช่นเจ้าตุ๊กตุ๊กเนี่ย มันก็ขี้กลัวนิดนึง มันคือมันมีนิสัยขี้กลัว แล้วก็กลัวน้ำด้วยฮะ นกหงส์หยกนี่มีหลายสีมากเลยนะครับ แบบมีทั้งสีบลู สีนู่น สีนี่เต็มไปหมดเยอะแยะเลยครับ แล้วก็มีการเพาะพันธุ์สีนะฮะ ทำให้นกหงส์หยกเนี่ยมีสีที่หลากหลายเยอะขึ้นนะฮะ
ส่วนราคาเฉลี่ยของนกหงส์หยกนะฮะ ตอนแรกปีที่แล้วเนี่ยก็จะประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ส่วนตอนนี้ปีนี้มันลดราคาลงมาเหลือแค่ แปดสิบ บาทครับ มานะครับก็คือนก cockatiel นั่นเอง นก cockatiel นะครับเป็นนกตระกูลเดียวกันกับนกกระตั้วนะครับ ซึ่งเจ้าตัวผู้ถ้าเป็นตัวผู้ของนก cockatiel นะฮะมันสามารถผิวปากได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสำหรับตัวเมียเนี่ยมันอ่ะจะร้องเสียงเบาๆฮะไม่เหมือนตัวผู้ แต่ว่าโซจังของผมอ่ะมันไม่ผิวปากมันแหกปากอย่างเดียวฮะ นก cockatiel นะครับก็มีอยู่หลายสีมากเลย ทั้ง cinnamon normal แล้วก็ albino white face นะครับ มีเยอะแยะมากเลยไปหาข้อมูลได้ที่ Google นะฮะ <laughs> ส่วนนก cockatiel นะครับ มีนิสัยขี้ตกใจนะฮะพอเวลามันตกใจหรือว่าตื่นเต้นเนี่ย หงอนของมันอ่ะ มันก็จะชูขึ้นเลยครับ และทีเนี้ยมันก็จะมีนิสัยอีกนิสัยหนึ่งก็คือ นิสัยอ่อนโยนน่ารักนะฮะ แต่บางตัวก็แบบขี้ตกใจจนแบบบินบินชนกระจกหรือบินชนของได้ อาจจะทำให้นกเสียชีวิตได้นะฮะ ดังนั้นต้องระวังไม่ให้นกตกใจมากๆนะฮะ ส่วนนกพันธุ์นี้นะครับ ก็ชอบอาบน้ำฮะ เห็นขนฟูๆเนี่ย มันสนุกมากนะฮะ มันสนุกแล้วมันก็ส่ายหางไปมาฮะ มันฟิน ส่วนนกพันธุ์นี้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าสีสวยๆนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ก็ประมาณ สองพัน บาทอะไรประมาณนี้ครับ ตัวนี้ขนของมันผลิตแป้งนะครับทำให้บางคนอาจจะแพ้ขนมันบ่อยนะครับ ต่อมานะครับก็คือนกเลิฟเบิร์ดนะครับ นกเลิฟเบิร์ดเนี่ยก็จะเป็นนกที่แบบน่ารักนะฮะ น่ารักและอ้วนนะครับ มันก็จะมีทั้งนกมีขอบตาและไม่มีขอบตานะครับ ถ้านกไม่มีขอบตามันจะเชื่องกว่ามีขอบตานะฮะ งงไหม ขอบตาไม่ขอบตาอะไร
แล้วนกเลิฟเบิร์ดนะคะเป็นนกที่พิเศษนั่นก็คือสามารถจับตะเกียบและดูเพศได้เลยนะคะ ไม่เหมือนนกตัวอื่นที่แบบต้องไปเจาะเลือดแล้วก็ดูผลตรวจเพศนะคะ ว่าเป็นเพศอะไร ราคาของนกเลิฟเบิร์ดนะครับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทขึ้นไปครับ ต่อมาก็คือนกฟอร์พัสนะครับ นกฟอร์พัสเนี่ยเป็นนกที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะคะ มีนิสัยบางตัวก็จะขี้อ้อนน่ารักนะฮะ แต่ว่าถ้าอยู่ในช่วงฤดูผสมพันธุ์น่ะ มันจะโหดมากนะครับ มันก็จะแบบหวงแฟน หวงรัง หวงที่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีสีหลายสีมากเลยนะครับ ทั้งสีฟ้า สีเขียว สีเหลืองเต็มไปหมดเลยฮะ แต่ไม่มีสีแดงกับชมพูนะ <laughs> ราคาก็อยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าสีสูงๆหน่อยมันก็จะแพงหน่อยนะครับ แพงหน่อยก็คือเป็นหมื่นนะ <laughs> ต่อมานะครับก็คือนกมาคอเนี่ยนะฮะ นกมาคอเนี่ยเป็นถือว่าเป็นนกที่ฉลาดฮะ สามารถพูดได้หลายเสียงเลยนะครับ และก็เป็นนกแก้วที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ อย่างที่ในภาพนี้ก็คือราชานกแก้วก็คือนกแก้วที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ แต่นี้ภาพนี้ไม่ใช่ เป็นนกแก้วสปิกส์มาคอนะครับ นิสัยค่อนข้างชอบกวนเราฮะ แต่ก็มีโมเมนต์น่ารักกับเราอยู่นะครับ มาคอเนี่ยเป็นนกที่เล่นแรงมากเลยนะฮะ ฉะนั้นถ้าสมมุติใครทนความแรงไม่ไหวระวังด้วยฮะ มีสีหลากหลายมากเลยนะครับ และก็มีหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักล้านเลยครับ ต่อมานะครับก็คือนกม้องนะครับ หรือนกแก้วแครกเกอร์นั่นเองนะครับ ตัวนี้หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ ก็คือมันเป็นนกแก้วตระกูล monk parakeet นะครับ เป็นแบบไซส์ขนาดจะใหญ่กว่านก sun conure มานิดนึงนะครับ ลักษณะนิสัยนะฮะ ใจดีน่ารักอ้วนขี้อ้อน แต่ก็แอบเล่นแรงนะฮะ และก็ชอบแล้วก็ชอบกวนเรานิดนึงฮะ และก็มีสีหลายสีมากเลยครับ เช่นสีฟ้า สีโคบอลต์ สีเขียว สี normal อะไรขนาดนี้ครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ หกพัน ขึ้นไปครับ
ต่อมานะครับก็คือนกกระตั้วนั่นเองนะครับ นกกระตั้วนะครับก็เป็นนกขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งนะครับ มีลักษณะพิเศษก็คือมีหงอนนะครับ
มีนิสัยขี้อ้อนติดเจ้าของมากเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดความเครียดเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่แบบมันถอนขนตัวเองได้ครับ แต่ว่าน้องก็น่ารักนะครับ ดังนั้นอย่าลืมเอาใจใส่น้องด้วยนะคะ พันธุ์นี้ก็ชอบเล่นแรงและขี้กวนเหมือนกันนะครับ ก็ตลกดีชอบน่ารักครับ ราคาอยู่ที่หลักหมื่นถึงหลักแสนเลยครับ ต่อมาก็คือนกฟินช์นั่นเองนะครับ นกฟินช์เจ็ดสี มันไม่ใช่นกแก้วนะครับ มันอยู่ในตระกูลนกฟินช์นั่นเองครับ ที่ได้ชื่อว่านกฟินช์เจ็ดสีนั่นก็เพราะว่า เพราะว่ามันมีสีเจ็ดสีทั้งหมดในตัวมันครับ และก็มีนิสัยอ่อนโยนน่ารักนะครับ แต่บางตัวก็อาจจะดุนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็สามารถแยกเพศได้โดยการดูจากหน้าอกนะครับ ถ้าหน้าอกของมันมีสีสันสดใสก็แปลว่ามันเป็นเพศผู้นะครับ แต่ถ้าไม่ค่อยมีสีก็อาจจะเป็นแปลว่าเพศเมียนะครับ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทขึ้นไปครับ ต่อมานะครับนั่นก็คือนกกระจอกชวาแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายของคลิปนี้แล้ว นกกระจอกชวานะครับ มีที่มาจากหมู่เกาะชวาในประเทศอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็อินโดนีเซียมีการนำเข้าขายนกกระจอกชวานะครับ แต่ว่าปรากฏว่าพอเวลาตอนเขาย้ายมาปุ๊บกรงนกกระจอกชวาแตกนะครับ ที่สนามบินดอนเมืองทำให้มันมีการไปเพาะพันธุ์อยู่ที่นั่นเยอะแยะมากมายเลยครับ ถ้าถามว่ารอดไหม รอดฮะ แล้วมันก็มีการปรับตัวอยู่เรื่อยๆ แล้วก็มีคนเอามาเพาะพันธุ์ขาย และอินโดนีเซียก็ส่งออกไปเรื่อยๆ จนตอนนี้ที่อินโดนีเซียกำลังจะเป็นนกสูญพันธุ์แล้วครับ ส่วนนิสัยนะครับ ก็ถ้าเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆก็เชื่องน่ารักนะคะ แต่ถ้าเลี้ยงตอนโตก็เอาไว้ดูเล่นได้น่ารักดีครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาทขึ้นไปนะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับสำหรับวันนี้เราไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย